เอา นะครับ
ปิดกล้องเลยไหมครับ
ปิดกล้องเออปิดไม่ปิดไม่นะครับปิดไม่
ครับผม
อ่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอ่าการดูแลรักษาสภาพนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับที่ใช้ บำรุงรักษารถยนต์นะครับ สัปดาห์นี้เรามาเรียนในเรื่องความปลอดภัยและการวิเคราะห์ปัญหาในการ บำรุงรักษานะครับ อ่ะ ความจำเป็นในการรักษาความปลอดภัยนะครับ ในระหว่างที่เราทำการบำรุงรักษารถยนต์นะครับ ควรมีข้อปฏิบัตินะครับในการทำงานอย่างเคร่งครัดนะครับต้องมีความระมัดระวังนะครับ เพื่อ ให้รู้ถึงหลักการทำงานที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับในระหว่างที่เรา ปฏิบัติงานนะครับ นะครับข้อควรระวังนะครับในการ ใช้แม่แรงแล้วก็ลิฟต์นะครับ ข้อควรระวังในการใช้แม่แรงนะครับแล้วก็ขาตั้งนะครับ เราควรจะ ขึ้นแม่แรงนะครับในจุดยึด ที่มีความแข็งแรงนะครับของ ตัวรถของเรานะครับถ้าเป็นรถยนต์นะครับ ให้ขึ้นแม่แรง ที่แชสซีนะครับหรือว่าตัว โครงรถนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับให้ขึ้นบริเวณตะเข็บนะครับรอยต่อนะครับเพราะว่ารถเก๋งกับรถกระบะนะครับ จะแตกต่างกันที่ แชสซีนะครับรถกระบะจะมีแชสซีรถเก๋งจะไม่มีนะครับ ขึ้นจุดยึดที่แข็งนะครับแล้วก็ ขาตั้งนะครับ ให้วางในจุดที่แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังในการใช้ลิฟต์นะครับลิฟต์แบบสองเสานะครับลิฟต์แบบสองเสานะครับจะมีทั้งคานบนแล้วก็คานล่างนะครับ ส่วน จะมีความแตกต่างกันที่คานนะครับสังเกตดูคานข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นแบบคานล่างคานล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายสลิงนะครับลอดผ่าน แบบนี้เขาเรียกว่าคานล่างนะครับ จะมีแผ่นเหล็ก ครอบสายสลิงไว้นะครับถ้าคานบนนะครับ สลิงจะอ้อมขึ้นมาอยู่ข้างบนครับจะเป็นคานยึดข้างบนข้างข้างล่างนะครับจะเป็นพื้นเรียบเลยครับไม่มีอะไรมา ขวางทางนะครับไม่มีคล้ายๆแบบจะเป็นคล้ายๆแบบลูกระนาดนะครับคานล่างนะครับ นะครับในการยกนะครับขึ้นลิฟต์แบบสองเสานะครับรถกระบะนะครับก็ต้อง ยึดในจุดที่แข็งแรงนะครับมีความแข็งแรง นะครับใส่กับ แชสซีนะครับตัวแชสซี เวลาเข้าจอดนะครับให้เข้าจอด ในระหว่างกึ่งกลางนะครับของลิฟต์ทั้งสองข้างนะครับ ของเสาลิฟต์นะครับให้อยู่ในกึ่งกลางของเสาลิฟต์ แล้วก็ตัวรถนะครับไม่ขยับไปข้างหน้า มากเกินไปหรือว่า ส่วนกระบะไม่อยู่ ไม่อยู่ข้างหลังมากเกินไปนะครับ ให้น้ำหนักนั้น balance กันนะครับให้มีน้ำหนัก balance กันครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เวลาที่เราปฏิบัติงานนะครับจะได้ไม่เกิด อันตรายนะครับ ต่อมาข้อควรระวังในการใช้ลิฟต์แบบแท่นตัว X นะครับ แบบแท่นตัว X นี้จะ ใช้งาน ง่ายหน่อยนะครับ ก็จะ ขึ้นเทียบนะครับจะไม่มีแขนนะครับต้องแตกต่างกันจะไม่มีแขนยืดหดได้เหมือนลิฟต์แบบ เสานะครับลิฟต์แบบเสา ก็จะนำรถขึ้นไปจอดนะครับ ตัวลิฟต์ยกรถนะครับ ก็จะ ยกบริเวณ แชสซีพอดีเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ปรับตั้งนะครับถ้าเราเข้าจอด ตรงนะครับทั้งสองข้างนะครับ การใช้งานนะครับก็จะมี คลิปวิดีโอแนะนำพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูจะส่งให้นะครับ ทีนี้นะครับการป้องกันการเสียหายนะครับที่เกิดกับตัวรถนะครับ ควรป้องกัน การเสียหาย ทั้งภายในและภายนอกนะครับ เวลาปฏิบัติงานนะครับต้องใช้ผ้าคลุมนะครับ คลุมแก้มรถนะครับหรือว่าบังโคลนรถนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะทำการบำรุงรักษานะครับ อย่างเช่นในภาพนะครับถ้าเป็นเบาะนะครับก็หา ถุงพลาสติกนะครับ มาคลุมไว้นะครับ จะได้ไม่เกิดรอยเปื้อนรอยน้ำมันเครื่องรอยดำนะครับเวลาเราปฏิบัติงานนะครับเรา ไม่รู้ว่า ไปจับไปแตะไป ทำอะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ผ้าคลุม บังโคลนนะครับคลุมไว้นะครับเวลาเราปฏิบัติงาน ในห้องเครื่องครับ คลุมทั้งด้านหน้าด้วยนะครับด้านหน้ากระจังหน้า ถ้าเราปฏิบัติงานเกี่ยวกับห้องเครื่องนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดรอย รอยขีดข่วนนะครับ ครับไม่ให้สีรถเสียหายนะครับ เราอาจจะใส่เข็มขัดหรือว่ากางเกงยีนมีหัวกระดุมนะครับ ในการปฏิบัติงานเราก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ อุปกรณ์ในร่างกายของเราไปทำให้สีรถของลูกค้าเสียหายนะครับ ต่อมานะครับ ในความปลอดภัยนะครับในงานซ่อมนะครับความปลอดภัยในงานซ่อมใช้ช่างมากกว่าสองคนนะครับ ถ้าหากว่างานซ่อมที่ต้องใช้ ช่างหลายคนนะครับช่วยกันทำ ก็จะต้องคำนึงนะครับ เราระมัดระวังนะครับความปลอดภัยกับเพื่อนร่วมงานเราด้วยนะครับ ถ้าจะ สมมติว่า เราบำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซมภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ คนหนึ่งเข้าไปเตรียมที่จะสตาร์ทรถ คนหนึ่งกำลังทำ ยังไม่เสร็จนะครับ คนที่จะสตาร์ทรถก็ต้องส่งเสียงบอกนะครับว่า จะสตาร์ทแล้วนะทำเสร็จหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการเตือนหรือว่าให้สัญญาณบอกนะครับไม่ให้เกิดความ อันตรายกับเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าสมมุติว่า ยก รถขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยนะครับจะเอาลิฟต์จะเอารถลงจากลิฟต์นะครับ ก็ต้องให้สัญญาณกันว่า คนหนึ่งที่กดลิฟต์ลงก็ต้องให้สัญญาณเพื่อนที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นนะครับให้รู้ว่า จะเอา ลิฟต์ลงแล้วนะ ก็ส่งสัญญาณเรียกว่าลิฟต์ลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ บางคนยังเคลียร์อะไรยังไม่เสร็จนะครับ คนที่จะเอาลงก็ยังลงอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับ การปฏิบัติงานหลายๆคนนะครับเราต้อง มี การคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับกับเพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ หรือว่าเกิดความเสียหายกับลูกค้านะครับ ทำงานไม่ต้องเร่งรีบนะครับเราต้อง ระมัดระวังนะครับรอบคอบนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ อ้าวมาถึงนะครับการถอดและประกอบนะครับการถอดและประกอบ เมื่อทำการตรวจนะครับแล้วก็หาสาเหตุข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นได้แล้วนะครับ ควรจะศึกษานะครับแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ การถอดแล้วก็การประกอบนะครับ ไม่ใช่ว่า ถึงเวลาแล้ว ลงมือทำอย่างเดียวนะครับ จุดไหนควรทำอะไรอย่างไรนะครับ ไม่มีใครจำได้ไปหมดทุกจุดหรอกครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนั้นมัน ผลิตมาไม่เหมือนกันครับ เราก็ต้องมีการศึกษาหรือว่าดูคู่มือคู่มือกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับรถลูกค้าหรือว่ารถของเราเองนะครับ การถอดและประกอบนี่ คือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ในขั้นตอน การปฏิบัติงานนะครับ ถ้าเรา ไม่ศึกษามาก่อนนะครับแล้วเราปฏิบัติงานเลย การถอดนะครับอาจจะดูง่ายนะครับแต่เวลาประกอบนะครับ เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับถ้าประกอบ ลืมประกอบไปแล้วลืมส่วนนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะได้รื้อออกมาแล้วก็ประกอบใหม่อีกครั้งครับมันจะเสียเวลาในการปฏิบัติงานของเรานะครับ เราจึงต้อง ศึกษาให้รอบคอบนะครับ ต่อมานะครับ การติดตั้งนะครับการถอดและการติดตั้ง ของท่ออากาศนะครับ หนึ่งนะครับเศษโลหะนะครับที่หลุดเข้าไปในท่ออากาศนะครับ อาจมีผลเสียต่อเครื่องยนต์แล้วก็เทอร์โบชาร์เจอร์นะครับ ในระหว่างที่เราปฏิบัติงานในส่วนที่เป็นท่ออากาศนะครับ ก็ต้องควรระมัดระวังพวกน็อตเศษน็อตเล็กๆหรือว่าเศษโลหะอะไรต่างๆครับไม่ให้ หลุดลอดเข้าไปในท่อนะครับ เมื่อเราถอดแล้วก็ติดตั้งชิ้นส่วนของระบบท่ออากาศเสร็จแล้วนะครับให้ปิดปากท่อครับด้วยผ้าสะอาดหรือว่า เทปกาวหรือว่าสายรัดนะครับ เมื่อเราติดตั้งท่ออากาศนะครับให้ตรวจ ก่อนนะครับว่ามีเศษโลหะมีอะไรตกค้างไหมนะครับไม่ให้ เพื่อไม่ให้มัน หลุดลอดเข้าไปในเครื่องยนต์ของเรานะครับไม่งั้นจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ทีนี้จะเป็นการทำงานครับทำงาน กับ เหล็กรัดท่อนะครับเหล็กรัดท่อแบบสปริงนะครับ ก่อนถอดนะครับก่อนถอดท่อนะครับ ให้ตรวจสอบ ตรวจความลึก ของการสวมท่อและตำแหน่งของเหล็กรัดนะครับ ให้เราตรวจสอบดีๆนะครับว่าท่อของเราเข้าลึกถึง ขนาดไหนนะครับเวลาประกอบนะครับมันจะจะได้ไม่มี อากาศรั่วไหลออกมานะครับ ถ้าเหล็กรัดเบี้ยวนะครับก็ให้เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ในกรณีที่เราใช้ท่อเดิมนะครับให้ใส่เหล็กรัดตรงรอยเดิมนะครับ เราถอดยังไงเราก็ประกอบเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากใส่เหล็กรัดแล้วนะครับ เหล็กรัดแบบสปริงแล้ว ให้กดขาเหล็กรัดนะครับที่ยื่นออกมาตามแนวลูกศรนะครับ นะครับ ในรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับ นะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับ กำหนดเขาจะกำหนดไว้เท่านั้นว่าใช้เครื่องมือ อื่น ที่ไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวรถนะครับ จึงต้องจำเป็นต้องมีเครื่องมือพิเศษพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวถอดลูกปืน ตัวดูดพุเล่อะไรต่างๆนะครับ นะครับ พวกนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เวลา ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ซีลนะครับซีล ป้องกันการรั่วไหลของน้ำมันหรือ อากาศนะครับประเก็นพวกนี้นะครับไม่ให้ซึมนะครับ ถ้าเกิด รอยเลื่อรอยรั่วซึมนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ น็อตล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแหวนยางครับ แหวนล็อกนะครับ ปิ้นล็อกนะครับ นะครับ เวลาปฏิบัติงานนะครับสำคัญเลยครับ พวกปิ้นล็อกเนี่ย แต่ละรุ่นเนี่ยผลิตมานี่ซับซ้อนครับ บางรุ่นก็จะง่ายหน่อยนะครับ บางรุ่นเนี่ยสองล็อกสามล็อกนะครับ ถึงจะปลดปิ้นล็อกออกมาได้นะครับ นี่นะครับ ท่อยางของ รถยนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่อยางและชิ้นส่วนที่เป็นยางนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ อย่าให้ท่อยาง หลีกเลี่ยงอย่าให้ท่อยางนะครับ และ ชิ้นส่วนที่เป็นยางนะครับ ถูกผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับ เพราะน้ำมันเบนซินนั้นกัดนะครับ กัด ทำให้ยางบวมนะครับทำให้ยางบวมครับ หรือน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เสื่อมสภาพนะครับ เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับระมัดระวังนะครับในการใช้ ต่อมานะครับเป็นการหล่อลื่นนะครับ การหล่อลื่น การหล่อลื่น ควร ทำการหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ตามที่เขากำหนดนะครับ ในตำแหน่งที่ระบุไว้นะครับ ในแต่ละส่วนนะครับก็จะมี การใช้น้ำมันหล่อลื่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ในเครื่องยนต์ก็จะ ใช้น้ำมัน หล่อลื่นสำหรับเติมเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ ค่าความหนืดก็จะแตกต่างกันนะครับ กับพวกน้ำมันเกียร์เกียร์นี้ก็จะเป็นจะต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นเหมือนกันครับ เกียร์เฟืองท้ายอย่างเงี้ยนะครับ ล้ออย่างนี้นะครับ ก็มีการหล่อลื่นเหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้ครับน้ำมันเบรกครับตัวนี้น้ำมันเบรกในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้ปฏิบัตินะครับ แล้วก็ตรวจเช็คดูแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงในระดับไหนนะครับน้ำมันเบรกนะครับระมัดระวังนะครับ อย่าให้โดน โดนสีรถนะครับ หรือ ส่วนที่เป็นพลาสติกหรือว่าคอนโซลนะครับ จะทำให้สี สีรถด่างนะครับถ้าเป็นพลาสติกก็จะแตกหักได้เลยนะครับ หากน้ำมัน เบรกถูกสีรถนะครับ ควร รีบใช้นะครับ น้ำมาราดหรือว่ามาเท รถให้มันล้างน้ำมันเบรกออกไปให้หมดนะครับ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ การตรวจสอบ ซ่อม วงจรไฟฟ้านะครับ ในเมื่อเราทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ การดัดแปลงอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าสายไฟนะครับ มันจะอาจจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าช็อตได้นะครับ เราควรจะ ก่อนที่จะปฏิบัติงานพวกนี้นะครับ ควรจะถอดขั้วลบของแบตออกก่อนนะครับ <coughs> ก่อนที่จะตรวจหรือซ่อมนะครับ เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ วงจรไฟฟ้าหรือว่า เวลาที่เราปฏิบัติงานในห้องเครื่องนะครับ เราก็ถอดแบต ขั้วแบตออกเหมือนกันนะครับ ถอดขั้วลบออกเหมือนกัน เพื่อไม่ให้ เวลาเราปฏิบัติงานนะครับ อาจจะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของเราไปสัมผัส กาวนะครับ ลงกาวนะครับ อาจจะช็อตได้นะครับ อ่าต่อมานะครับจะเป็นการบำรุงรักษานะครับพ่นสนิมใต้ท้องรถนะครับ ในขณะที่พ่นกันสนิมใต้ท้องรถนะครับ ควรหุ้มหรือว่า ปิด นะครับปิดออกซิเจนไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันนั้น หรือจะบีไปติดอยู่ที่เซ็นเซอร์นะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเซ็นเซอร์ลดน้อยลงนะครับ ในส่วนนี้ครับก็ไม่ค่อยมีใครจะทำกันนะครับ ส่วนมากก็จะมีแค่ล้างแค่นั้นนะครับ <coughs> ต่อมานะครับกองรวมสายไฟแล้วก็กองฟิวส์นะครับ ขั้วต่อสายไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องไปดัดแปลงหรือว่ายุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเลยนะครับ ทาง บริษัทโรงงานเขาผลิตมาดีแล้วนะครับ ถ้าไม่มีปัญหา หนูไปกัดสายไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะไม่ได้ไป ไม่ค่อยได้ดูแลดูรักษาอะไรเท่าไหร่นะครับ การวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็จะมีการตรวจสอบโดยใช้สายตา ใช้หูฟังนะครับ หรือว่า ดมกลิ่นนะครับ สัมผัสด้วยมือนะครับ หรือความรู้สึกของร่างกายของเรานะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหม สังเกตดู ที่เครื่องยนต์หรือว่าอะไรมีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ สำหรับ การวิเคราะห์ปัญหาการบำรุงรักษารถยนต์นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ในหน่วยนี้ มีนักเรียนคนไหนสงสัยอะไรไหมครับ หรือว่ามีอะไรจะถามหรือไหม
ไม่ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ